นักวิทย์สาวสุดอัจฉริยะ IQ ร้อยสี่สิบ เดบิวต์เข้าวงการหนังหลูโลปูให้ผลว่าเข้าทำงานวิจัยนะครับซูซาเนะโลอีนะครับวัย ยี่สิบสาม ปีเพิ่งเดบิวต์เข้าวงการหนังหลูโลปูเมื่อไม่นานมานี้นะครับสร้างความฮือฮาในวงการหนังหลูโลปูแดนประดิบเป็นอย่างมากเพราะเธอเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหญิงสาวอัจฉริยะมี IQ สูงถึง ร้อยสี่สิบ ซึ่งปกติคนทั่วไปเนี่ย ร้อยสิบถึงร้อยสิบเก้า ถือว่าฉลาดมากๆแล้วนะครับปัจจุบันเขาเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาลัยวิทยาศาสตร์ชื่อดัง เหตุผลที่เธอเลือกเข้าวงการหนังหลูโลปูเนี่ยเพื่อจะหานักแสดงนำชาย มาทำงานวิจัยเกี่ยวกับการเล็ดยุทธถ้ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้าเกณฑ์สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับจุดเริ่มต้นของความสนใจในด้านเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่เธอเล็ดยุทธครั้งแรกในมหาวิทยาลัยเมื่ออายุ สิบแปด ปี เธอรู้สึกถึงความสุขที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง จากการคิดเชิงตรรกะที่เคยเรียนรู้มาก่อน ซึ่งกระตุ้นให้เธอพัฒนาความสนใจเรื่องเล็ดยุทธอย่างแรงกล้า เธอมีคำถามมากมายเกี่ยวเสรีวิทยาและจิตวิทยาเกี่ยวกับการเล็ดยุทธเช่นทำไมการเล็ดยุทธแต่ละครั้งเนี่ยถึงมีความรู้สึกปริมาณที่แตกต่างกันไปคำถามเหล่านี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เธอเข้าสู่วงการหนังหลูโลปูและเปิดตัวสร้างความฮือฮาในชุดเสื้อกาวสไตล์นักวิทยาศาสตร์และที่สำคัญนะครับใครจะเข้าวงการหนังหลูโลปูเนี่ยอย่าลืมเข้าไปตามถุงลางยุงอะไรมุยที่ tntr กันด้วยนะครับ